วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม ดำเนินกิจกรรมปลาปากแดนสวรรค์ ลงแรงแข็งขันสร้างสรรค์เอามื้อสามัคคีวิถีบ้านเฮา และที่แห่งนี้นะคะก็คือพื้นที่ต้นแบบการเรียนรู้โคกหนองนา พช. บ้านดอนดู่ หมู่ที่ 6 ตำบลหนองเทาใหญ่ อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนมค่ะ
ท่าน ผอ. กศน. อำเภอปลาปากครับ ท่านเจ้าของแปลง ท่าน นพต. น้อง นพต. ที่รักทุกท่านนะครับ พัฒนากรที่มาในวันนี้นะครับ คำว่าเอามื้อสามัคคีก็คือภาษาอีสานเขาเรียกว่า นาวานครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมนะกิจกรรมเรานะครับ เป็นการสื่อสารสร้างการรับรู้นะฮะไปยังบุคคลภายนอกนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมที่เราทำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่แห่งนี้นะครับ จะเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ประยุกต์สู่โคกหนองนา ให้ตัดโมเดลออก หนองนาไม่ใช่แบบจำลอง มันเป็นของจริง เพราะฉะนั้นก็เลยต้องตัดคำว่าโมเดลออก เพราะฉะนั้นเราทำป้าย น้องๆก็ตัดคำว่าโมเดลออกนะครับ วัตถุประสงค์ของเรา ไม้สูง ไม้กลาง เตี้ย เรี่ยดิน ใต้ดินกินหัว ไม้สูงก็ต้องอยู่ทางทิศตะวันตก ตามสูตรที่อบรมมาใช่ไหมครับ เพื่อบังแดดเป็นร่มเงา วันนี้ก็ต้องห่มดินใช่ไหมครับ ห่มใส่ต้นไม้ ท่านว่าการจังหวัดบอกว่าให้ห่มหนาๆ สองฝ่ามือเรียงนะ แนวตั้งนะครับ ครับ ก็อย่างที่ทราบกันดี หลักกสิกรรมธรรมชาติ ท่ามกลางภาวะวิกฤตโควิด ไม่ออกไปไหนก็ได้เนาะ ย่าแม่ อยู่ตรงนี้แหละนะครับ ก็มีกินมีใช้ตลอดไป ทางรอด และโคกหนองนาโมเดลเขาบอกว่าไม่ใช่เกษตรผสมผสานอย่างเดียวนะครับ มันเป็นมากกว่านั้น เป็นในเชิงท่องเที่ยวก็ได้ ทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร พวกเราได้ถือปิ่นโตมาไหมวันนี้ เจ้าของแปลงที่อยากให้กล่าวความในใจนะครับว่าทำไมถึงทำโคกหนองนา มีความคาดหวังอะไร สัก 2 นาที
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปนัดดา ชัยราชค่ะ รู้สึกดีใจภูมิใจ ที่ได้รับโครงการโคกหนองนาค่ะ แล้วก็เป็นบุญของครอบครัวเราด้วยค่ะ ในความรู้สึกนะคะ ที่ได้รับงานตรงนี้นะคะ และเราก็มีความตั้งใจว่าจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ด้วยความเพียรความอดทนของเราค่ะ และเราก็ทำแบบคนจนค่ะ คือทำไปเรื่อยๆ ทำไปทีละขั้นทีละตอน คือเราไม่ไปแบบกระโดดนะคะ คือเราทำแบบเรียบง่ายนะคะ ในความรู้สึกนะคะ แต่เราก็จะทำจริง คือมันจะเป็นทางอาหารของลูกของหลานเราสืบต่อไปเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
แซนด์วิชปลา
30 30 30 10 คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนา ชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุลพอเพียง ให้มีแหล่งน้ำ มีสวนไร่นา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิตความยากจน
แกงหน่อไม้สดๆ เลย
สดเลย
ใส่เห็ด ใส่เห็ด ใส่เห็ดโคนด้วย
น้อมนำมาใช้ไม่สับสน
แต่ก่อนเนี่ยก่อนที่ขึ้นมาบ้านผู้ใหญ่บ้านกับบ้านของ
ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับ ไม้ต่ำไม้เตี้ย ไม้ใต้ดิน แม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกิน กุ้งหอยปูปลามี
โคกหนองนาปลาปาก